สวัสดีครับ มาอยู่กับผมกันอีกแล้ว ผมก็ขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เพราะจริงๆก็ติดงานที่บ้านหลายอย่างอยู่ เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ผมเคยสัญญากับทุกคนไว้ว่า ผมจะเปิด Q&A ตอน 100 sub จนตอนนี้ก็เกินมาแล้ว ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาติดตามกันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่คำถามที่1กันเลยดีกว่า Q&A พี่ชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ครับ อนาคตจะทำคลิปแนวอะไร ก็ก่อนอื่นเลยครับ ผมชื่อกล้าครับ ก็ตอนนี้อายุ 13 ปีแล้วก็ใครจะเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกน้องก็แล้วแต่เลยครับ ส่วนว่าจะทำคลิปแนวอะไรก็คงจะทำคลิปแนวเกมมั้งครับ เห็นหนูตั้งใจทำขนาดนี้อยากรู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหน แล้วในอนาคตอยากจะทำอะไรต่อไปอย่างไปสายเกมไป VTube หรือเล่าเรื่องชีวิตประจำวันแบบนี้ แรงบันดาลใจมาจากช่อง Afterword แล้วก็ Real Peach ครับผม ก็คือเป็นช่อง animation เล่าเรื่องที่ผมดูตั้งแต่เด็กๆเลย ก็หลายปีมาแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่มีคอมยังไม่มีเงินก็ยังทำไม่ได้ จนตอนนี้ก็ทำได้แล้วครับผม ส่วนว่าจะไปต่อสายไหนสายเกมสาย VTube หรือว่าอะไรก็คงน่าจะไปแบบสายเกมหน่อยๆครับ ถ้าเจอเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะรีบนำมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ Q&A เกมหนังการ์ตูนอนิเมะซีรีส์ที่ชอบตอนนี้มีอะไรบ้าง และชอบเพราะว่าอะไร ถ้าเกมก็น่าจะยังไม่มีครับ เพราะว่าเล่นไม่เก่งสักเกมเลยก็นั่นแหละ ส่วนหนังก็น่าจะเป็นหนังเรื่องอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่างมั้งครับ เพราะว่า 1มันสะท้อนเกี่ยวกับระบบการศึกษาไทย แล้วก็2สะท้อนเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันกันในระบบการศึกษาไทยครับ ถ้าซีรีส์ก็ยังไม่มีครับ แต่ถ้าการ์ตูนก็น่าจะเป็นเรื่องโดเรมอนมั้งครับ ก็เพราะว่าชอบดูมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> Q&A สักวันหนึ่งพี่จะเลิกทำคลิปไหม ตอนนี้ก็ยังไม่ครับ เพราะว่าอยากเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เรื่องเงินครับ เพราะว่าถ้าได้เงินก็คงดีครับ แต่ก็ช่วยกันกด sub จนถึง 1,000 ผู้ติดตามด้วยกันนะครับ Q&A ครับ อยากถามว่าทำไมถึงชอบวาดรูปครับ ก็ที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบวาดรูปครับ แต่ว่าก็ชอบทำเป็นงานอดิเรกมากกว่า ก็ชอบทำตอนที่ว่างๆหรือว่าเบื่อๆประมาณนั้นครับ Q&A ครับ อยากถามว่าทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube ครับ แล้วทำมานานแค่ไหนแล้ว ก็จริงๆ ผมเปิดช่องมาตั้งแต่ปี 2020 ครับ แล้วก็ ลงคลิป ลบคลิปมั่ง ไปๆมาๆครับ เพราะว่าก็ บางวันก็หมด passion แล้วก็ไม่มีอะไรทำครับ จนตอนนี้ก็คิดไอเดียออกแล้วก็ลองเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังครับ Q&A ครับทำไมตัวที่พี่วาดต้องเป็นตัวนี้ด้วยครับ ก็จริงๆ ผมเอามาจาก character ตัวเองครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าผมของผมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลครับ นั่นแหละครับ ก็คือสีผมจริงๆ ก็คือผมเอามาจาก character ตัวเองหมดเลยครับ ก็ สำหรับคำถามในวันนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับสำหรับ Q&A ฉลอง 100 ผู้ติดตามก็ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาจนถึง 100 Subscribe แล้ว ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะเสริมหรือว่ามีอะไรจะออกความคิดเห็นก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ